เพราะมันมีสายเลือดตั้งแต่ตายายสืบทอดมาถึงผมมากลายเป็นผมชอบมโนรา
ลูกพูดนะนะคะ ท่านผู้ผ่านไปผ่านมานะคะ เดี๋ยวจะมีการแสดงโนรานะคะ
ผม มโนราสมนึกชูศิลป์ ชื่อจริงก็ชื่อสมนึกขลิบแย้ม เมื่อก่อนบ้านเดิมบ้านเกิดก็อยู่หน้าโรงเรียนบ้านทุ่งครั้ง แล้วก็เมื่อมีครอบครัวแล้วก็มาอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลฉลอง
เรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้บนหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์แห่งดินแดนแคว้นสยาม
เดิมเมื่อก่อนตัวเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสายเลือดของศิลปินไว้ แล้วก็ถามพ่อถามแม่มากลายเป็นผมชอบมโนราผมก็สงสัยตัวเองว่าทำไมที่ผมชอบมโนราชอบศิลปินมากเพราะมันมีสายเลือดตั้งแต่ ตายายสืบทอดมาถึงผม
บรมครูแห่งการแสดงมโนราได้ถ่ายทอดจิตวิญญาณสู่อนุชนคนรุ่นหลังจากรุ่นสู่รุ่นไม่ต่างอะไรจากอาจารย์มโนราเจริญละอองศิลป์ยอดมโนราแห่งอำเภอ sichon ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ตอน เรียนหนังสือไม่ทันจบพอดีมโนราเจริญ อยู่ข้างบ้านที่ว่าเป็นอาจารย์ของผม แกชวนผมบอกว่าให้หาเครื่องดนตรีของมโนรามาแล้วก็สอนเด็กกันหัดเด็กกัน แล้วก็ผมหา ทับโมงกลองเครื่องดนตรีของมโนรา ก็ได้เป็นคณะมาได้ตั้งคณะของอาจารย์มโนราเจริญละอองศิลป์
ก็โดยเฉพาะพี่น้องนะครับที่หนังในเต็นท์ นะครับ กาถ้าตั้งใจเลโนราสมนึกคืนนี้ให้ชัดเจน
เมื่ออาจารย์เจริญเสียไป ก็ฝากผมไว้แกสั่งว่าต้องสืบทอดแล้วก็ต่อยอดให้ลูกศิษย์ต่อยอดให้เยาวชนด้วยอาจารย์แกว่าถ้าเราทิ้งไปมันสูญเสียเปล่าๆ ผมก็ฝึกเยาวชนตลอดมา แล้วก็ได้มาสร้างคณะตัวเองทางโรงเรียนไหนเขาจ้างไปสอนเขามีงบประมาณของการศึกษาไปสอนผมก็ ไปสอนทุกโรงเรียนผมในนี้ผมจะสอนหมดผ่านหมดมาแล้ว แล้วก็ได้สร้างลูกศิษย์มาเรื่อยๆลูกศิษย์ทุกวันนี้ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็มโนราภูมินดาวรุ่ง ผมสอนลูกศิษย์ผมสอนแบบว่าให้เขาอยู่เหมือนเราลูกไปรำที่ไหนอย่าลืมออกชื่ออาจารย์คนที่มีพระคุณนั่น ศิษย์ลืมครูจะไม่ดังสักคนเดียว มันสูญหายไม่ได้ มันต้องมีคนสืบทอดเทพยดามันพระบุรุษของแม่สูญ วันนั้นไปประชุมผมก็คุยในที่ประชุม ผมบอกว่าผมขอฝากผู้ว่าด้วยถ้าทางหน่วยราชการ ทางรัฐบาลหน่วยงานใหญ่ๆเขาสนับสนุนไม่มีปัญหา ขออย่างเดียวอย่ามาพูดว่าหนังตะลุงโนราไม่มีคนดู เขาดูได้ แต่เราให้ความสะดวกเขาด้วย เราต้องเห็นความสำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม พูดไปก็ขอฝากหน่วยงาน พยายามช่วยส่งเสริมช่วยสนับสนุนอยู่คู่กับแผ่นดินไทยเราถ้าเราไม่ช่วยกันส่งเสริมไม่ช่วยกันสนับสนุน มันจะสูญหายเสียเปล่าๆของดีเมืองนครของดีของแผ่นดิน คำดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยที่รักวัฒนธรรม รักศิลปะวัฒนธรรมเป็นคนคนนั้นเป็นผู้ที่รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ยิ่งมโนราเป็นมรดกโลกอย่างนี้คิดดูเพราะมันเป็นของโบราณอันนี้เราพยายามควบคุมไว้